นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ข้าวผัดไข่ธรรมดาที่แสนจะอร่อย ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะ เจียวให้หอม จุกไปเลยนะคะ เราจะชอบผัดไข่ให้แห้งก่อนนะคะ ค่อยใส่ข้าวลงไป ถึงตอนนี้นะคะเราจะใส่ข้าว เพิ่มข้าวอีกนิดนึงนะคะ เราสำหรับกิน2ครั้ง2มื้อนะคะ เช้ากลางวันนะคะ นี่เราไปทำงานเราก็จะทำกับข้าวประมาณนี้ไปกิน อันดับแรกเราก็ผัดข้าวกับไข่ให้เข้ากันก่อน นะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ข้าวก็ประมาณ2จานนะคะ คือ ก็ซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดให้แห้ง เคล็ดลับของตุ๊กนะคะ จะผัดไปสักพักนึงแล้วตุ๊กก็จะเติมน้ำมันอีกนิดนึงนะคะ เพื่อ มันจะหอมแล้วก็ ข้าวร่วนมาก เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะคะ ต้นหอมโรยหน้านะคะ เติมพริกไทยหอมๆนะคะ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ตักเสิร์ฟนะคะ ใส่กล่อง สำหรับถ้ากล่องนี้แบบจุกๆไปเลย เดี๋ยวรอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปิดกล่อง เรียบร้อยค่ะ ได้กล่องข้าว1กล่องนะคะ